นี่ครับหมาดำมาด้วยครับผมหมาหมาดำมาด้วยครับ หมาดำด้วยครับนี่ฮะเจ้าไข่ครับผม เจ้าไข่ยืนเด่นสง่าอยู่นะครับมานี่นะฮะ แม่ตะเคียนทองครับผมนี่ฮะมีผู้คนเอามา ผ้าสีมาผูก ครับ ครับ ครับนี่ฮะมาแล้วฮะเห็นเห็นชัดเจนแล้วครับเลขเด็ดครับผม เห็นชัดเจนเลยครับผม สามตัวตรงๆครับผมเลขเด็ดครับผมมาแล้วฮะ ครับทุกท่านครับเห็นไหมครับทุกท่าน เอฟ ซี ครับผม ครับนี่ครับมีมีหลายท่อนนะครับผมมีหลายท่อนมาก ครับผม โอ้โหครับบรรยากาศหน้าวังเวงครับผมนะ ตอนนี้ก็บรรยากาศน่ากลัวมากครับผมนะนี่ฮะ ครับ ครับผมนี่ฮะ ครับผม ท่านครับ ท่านครับอะไรครับยืนเด่นอยู่นะฮะครับ ท่านครับทุกท่านเห็นกับผมไหมครับผมแม่ตะเคียนทองครับผม แม่ตะเคียนทองยืนเด่นอยู่ฮะ ครับ แม่ครับลูกมาขอโชคขอลาภนะแม่นะ ครับไม่ได้มารบกวนท่านนะครับแม่ขอให้แม่ช่วยลาภ ลูกหลานด้วยนะแม่นะอ่านะแม่ตะเคียนยืนอยู่นะฮะ เอฟ ซี เห็นไหมครับท่านครับแม่ตะเคียนยืนเด่นอยู่นะฮะแต่งชุดไทยครับผม ครับครับ ครับโอเคครับท่านนี้ก่อนนะครับเราจะไม่รบกวนแม่นะครับผม ครับแม่ตะเคียนทองครับผม